โอเคฮะท่านผู้ชมนะครับ เรามาชี้แจงข่าวดีกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะเดินทางด้วยรถไฟกลับบ้านภูมิลำเนานะครับ ในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับ ก็ขอออกมาถ่ายนอกบ้านนะครับ เพราะว่าในบ้านเนี่ยย่าหลับส่วนตรงนี้น้องผมก็อยู่นะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีขบวนอะไรบ้างนะฮะโอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ช่วงสงกรานต์เนี่ยมันก็คล้ายๆช่วงปีใหม่นั่นแหละครับ คนก็จะเดินทางไปเที่ยวบ้านเกิดตัวเองเอาง่ายๆว่าไปเล่นสงกรานต์บ้านเกิดตัวเอง แล้วพอหมดสงกรานต์เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยคนก็จะเดินทางกลับนี่แหละฮะมันเหมือนกัน นะครับ นี่คือเทศกาลของคนไทยนะครับที่มีมาเนิ่นนาน และก็คาดการณ์นะครับว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีการให้สาดน้ำเล่นปาร์ตี้โฟมอะไรได้ตามปกติ นะครับ เป็นแค่การคาดเดาเฉยๆนะครับ ไม่ได้เดาจริงจังมากนะครับ เป็นแค่การคาดเดาโอเคมา เดี๋ยวเรามาทวนกันนะครับว่ามีขบวนอะไรบ้างที่ไปและกลับโอเค นี่คือสมุดจดนะครับ ผมจดไว้นะครับ ผมจำไม่แม่นเนาะนะครับ บางทีจำได้บ้างไม่ได้บ้างขออภัยนะฮะโอเค วันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ย จะเป็นขบวน เก้าเจ็ดเจ็ด กรุงเทพอภิวัตร อุบลราชธานีนะครับนะ ออกมาตอน สี่ทุ่มห้าถึง แปดโมงสิบนะฮะส่วนวันพุธเนี่ยวันที่ สิบสอง เมษายนวันนั้นนั่นแหละเป็นวันที่เราเดินทาง และทำคลิปรีวิวการเดินทางครั้งแรกของช่องผมด้วยนะฮะมีขบวนอะไรบ้างที่ออกมาจากกรุงเทพอภิวัตรในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับวันที่ สิบสอง เมษายนมี สี่ ขบวนครับคือ ขบวน ห้า กรุงเทพอภิวัตรเชียงใหม่ ออกมาตอนทุ่มสี่ห้าถึงแปดโมงสิบ เก้าหกเจ็ด กรุงเทพอภิวัตรอุดรธานีออกตอนสามทุ่มสี่ห้าถึงเจ็ดโมงสี่สิบนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ด กรุงเทพอภิวัตรอุบลนะครับ ออกตอนสี่ทุ่มห้าถึงแปดโมงสิบนะครับ และ เก้าห้าห้า กรุงเทพอภิวัตรศิลาอาสน์ ออกสี่ทุ่มห้าสิบถึงเจ็ดโมงเช้านะครับ นี่เป็นขาไปนะครับ ส่วนขากลับเนี่ยจะเริ่มวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ มีขบวนอะไรบ้างนะครับในวันนั้นเนาะ สิบหก เมษายนเนี่ยจะเป็นขบวน หก เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัตรออกตอนหกโมงห้าสิบห้าถึงตอนเจ็ดโมงสามสิบห้าและ เก้าสามสี่ กรุงเอ้ยขออภัยอุบอุบลนะครับ อุบลกรุงเทพอภิวัตรออกตอนทุ่มครึ่งถึงตอนหกโมงครึ่งแล้ววันที่ สิบเจ็ด ครับสามขบวนนะครับที่จะออกมาคือ เก้าสามสี่ อุบลกรุงเทพอภิวัตรออกตอนทุ่มครึ่งถึงหกโมงครึ่ง นะครับ เก้าหกสอง นะครับ ศิลาอาสน์กรุงเทพอภิวัตร ออกตอนทุ่มสี่สิบถึงตอนตีสามสี่สิบนะครับนะ และก็ขบวน เก้าสามหก ใช่ฮะเก้าสามหก อุดรกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับจะออกตอนสามทุ่มสี่ห้าถึงตอนเจ็ดโมงห้าสิบนะฮะนี่ก็เป็นขบวนรถสิบขบวนนะครับที่จะรับใช้บริการประชาชนในวันนั้นนะครับวันที่สิบเอ็ด สิบสองและวันที่สิบหก สิบเจ็ดเมษายนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจองตั๋วนะครับท่านสามารถไปจองก่อนได้เลย นะครับเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อยู่แล้วนะครับสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยนะครับวันที่สิบสองเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าเราเดินทางกันพอดีนะครับก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเนาะขบวนห้าเนี่ย ขบวนห้ากรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่เนี่ยอาจไม่ได้ถ่ายนะครับผมเคยถ่ายอยู่ครั้งหนึ่งจำได้นะครับไปดูคลิปในช่องผมได้เลยตอนนั้นที่จะชี้ทางขบวนนะครับไปดูก่อนได้เลื่อนหาได้นะครับนะ แล้วก็ เก้าห้าห้าเนี่ยกรุงเทพศิลาอาสน์เนี่ยผมกะว่าจะถ่ายนะแต่ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าสายเหนือเนี่ยมีเก้าห้าห้า แล้วก็ขบวนห้านะครับแล้วก็ขากลับก็มีอีกสองขบวนนะครับกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์กรุงเทพศิลาอาสน์กรุงเทพอภิวัฒน์กรุงเทพอภิวัฒน์นะขออภัยนะครับพูดผิดนะเป็นกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์กรุงเทพอภิวัฒน์ศิลาอาสน์กรุงเทพอภิวัฒน์อ่ามันต้องพูดอย่างนี้นะครับขออภัยเนาะบางทีผมพูดไปมันแบบมันมีการกระตุกกระตะบ้างขออภัยนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่ คนที่เขาอยากจะเดินทางกลับบ้านด้วยรถไฟเนี่ยก็คาดการณ์นะครับว่าประชาชนเนี่ย คนเราเนี่ยนะครับอย่างเราเนี่ยนะฮะจะเดินทางเยอะที่สุดประมาณพันคนไม่ก็หมื่นคนนะนะครับช่วงสงกรานต์เนาะวันที่สิบเอ็ด สิบสองและขากลับวันที่สิบหก สิบเจ็ดนะครับก็อย่างที่พูดไปตามนี้ นะฮะก็ ขออภัยก่อนนะขออภัยอย่างแรงนะครับขออภัยอย่างแรงเลยนะครับใครที่อยากดูขบวนเก้าห้ากับห้าเนี่ย ต้องผิดหวังนะครับเพราะว่าผมไปกรุงเทพเนาะวันที่สิบสองเนี่ย นะครับผมไปกรุงเทพพอดีนะครับแล้ววันนั้นเนี่ยจะทำคลิปรีวิวการเดินทางครั้งแรกนะฮะไปงานแต่งด้วย นะครับนะก็จะมีบรรยากาศงานแต่งมาให้ดูนะครับรอติดตามได้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทด้วยอ้อลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เขามีการงดรถไฟด้วยนะครับเป็นรถนำเที่ยวฮะรู้ไหมขบวนอะไร เก้าศูนย์เก้า เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับก็คือกรุงเทพน้ำตกสวนปฏิพัฒน์ผมไม่รู้ว่างดทำไมเหมือนกัน นะครับใครรู้ว่างดเนี่ยก็คอมเมนต์แต่สาเหตุที่เขางดสี่ขบวนนี้เนี่ยก็เพราะว่าเขาจะเอาตู้ดีเซลรางเนี่ยไปเสริมด้วยนะครับก็เลยงดไปนะครับสี่ขบวนนี้นะกรุงเทพสวนปฏิพัฒน์น้ำตกนะครับเขาก็เลยงดไปเนาะนะครับผมก็ไม่รู้ว่างดทำไมนะครับแทนที่จะให้บริการประชาชน ทำไมคุณกลับคิดแบบนี้นะครับพองดเสร็จคุณคิดว่า มันจะดีขึ้นหรอนะครับ ผมก็เข้าใจแหละในสิ่งที่คุณพูดอะนะครับ ในสิ่งที่คุณพูดว่าเออจะเอาไปตู้เสริมเนี่ยผมเข้าใจนะครับ แต่มันไม่ควรงดอะตู้ดีเซลรางมันมีเยอะแยะจะตายห่านะครับนะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทด้วย ขออภัยล่วงหน้านะครับ คนที่อยากดูขบวน เก้า ห้าห้า และ ห้า เนี่ย ต้องผิดหวังไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมไปกรุงเทพพอดี แล้วตอนนั้นเนี่ยผมหยุดถ่ายรถไฟชั่วคราว เพราะว่าต้องไปเตรียมงานแต่งอะไรด้วยเนาะนะครับ เดี๋ยวมีบรรยากาศมาให้ดูเราดูได้เลย โอเค บาย